ปฏิทินการเจริญเติบโตของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองภาคตะวันออก ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองถือว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีมูลค่าส่งออกมหาศาลนะครับสำหรับวันนี้นะครับคนเกษตรจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองในภาคตะวันออก ซึ่งระยะที่ 1 ก็คือระยะแตกใบอ่อนนะครับ โดยปกติแล้วทุเรียนจะเริ่มแตกใบอ่อนหรือว่าเริ่มทำการฟื้นฟูต้นช่วงปลายมิถุนาจนถึงกันยายนนะครับ จะเป็นระยะที่ทำการฟื้นฟูต้น กระตุ้นการแตกใบอ่อน กระตุ้นการแตกยอด ซึ่งปุ๋ยที่ช่วยในการกระตุ้นการแตกยอดก็จะเป็นปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูง ตัวกลางตัวท้ายต่ำเช่นปุ๋ยเคมีนะครับก็จะเป็นสูตร 2577 นะครับหรือว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร 833 ที่จะช่วยในการกระตุ้นการแตกใบอ่อน ช่วยกระตุ้นการแตกยอดในช่วงฟื้นฟูต้นหลังเก็บเกี่ยวนะครับระยะที่ 2 ก็คือระยะสะสมอาหารสะสมแป้งสะสมน้ำตาลนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการออกดอก ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งปุ๋ยในช่วงนี้ก็จะเน้นปุ๋ยที่มีตัวหน้าต่ำสูตรตัวกลางท้ายสูง เช่นปุ๋ยสูตร 8 24 24 ระยะที่ 3 ก็คือระยะออกดอก ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาจนถึงดอกบานในช่วงเดือนมกราคมนะครับและก็จะเป็นระยะที่4นะครับเป็นระยะติดผลที่อยู่ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน และก็จะเป็นระยะที่5นะครับเป็นระยะเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นปฏิทินการเจริญเติบโตของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองทางภาคตะวันออกนะครับส่วนต่อไปเราจะนำเสนอข้อมูลของการเจริญเติบโตของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองภาคไหนก็ขอติดตามกันด้วยนะครับ